เอาละครับก็กราบสวัสดีชาวประมงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาพิสูจน์กันว่า แคปเคสสามารถ ฟาร์มเงินได้จริงหรือเปล่า โดยการจับหาระเบิดครับ ก็ตอนนี้เรามีงบอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ เราไปดูกัน ผมจะซื้อมาสักประมาณ ห้าร้อย อันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จาก แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะเหลือเท่าไหร่ ผมจะคำนวณให้ดูนะครับ ก็ เคสเราก็ต้องมี เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด โอเค ห้าร้อย เคส ลุย เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย เลย เอาละครับทุกคนก็ ผมก็ได้ไปซื้อ กองเป็นจำนวน ห้าร้อย ค่าเสียหายทั้งสิ้นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ข้างใต้นี้นะ ค่าเสียหายรวม กับ รายได้ที่เราได้มา ซึ่งเรายังไม่ได้ แต่ผมขายไปของไปหมดแล้ว เนี่ย รอ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู Save Inventory เนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มแล้ว เพราะเราไม่มีอะไรเซลใน Inventory ผมนะ ก็ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ผมก็ล็อกไว้ ก็ไม่น่าเกี่ยวหรอก โอเค เราก็ เสียโดยคร่าวๆกงห้าร้อยประมาณ เอ้ย ไอ้เกียน เอ๊ะ ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถ้วน แล้วก็ผมจะซื้อไอ้นี่นะ เพราะผมจะไป เติมรักที่ไอ้นี่ด้วย ในแม่มด เดี๋ยวเราก็โปะไปในค่าเสียหาย ผมก็ไม่รู้หรอกเท่าไหร่ โอ้โห รวยจัด <laughs> นี่เราก็จะไปหาแม่มดได้ที่กระจกตรงนี้ แล้วก็ไปกดลัก แต่ห้ามออกจากเกม ออกจากเกมแล้วผมรู้สึกมันจะหายของผมอะ ก็เดี๋ยวเราไปวางกรงปูดีกว่า แล้วก็รอนะ ดูว่าจะ เสียหรือได้ เพราะถ้ามัน ได้หนึ่งอันก็น่าจะคุ้มแล้ว เดี๋ยวเราแนะนำที่วางก็ อ่า เราต้องวาง ห้าร้อย ก็ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม วางแถวเนี้ยดี จุดนี้ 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 แล้วก็ตรงกลางนะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมารอให้กรงปูได้ที่ก็ประมาณแป๊บเดียว สองถึงสาม นาที เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ บุย เอาละครับทุกคนก็กลับมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บไอ้นี่กัน เก็บกรงปูก็ผมไม่ได้ตกปลาอะไรเพิ่มนะ ก็เงินยังเท่าเดิม โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวต้องซื้อลักด้วย ถ้า ถ้าเก็บอย่างเดียวไม่ซื้อลักก็อย่าทำครับ ไม่ดี <laughs> ขาดทุน อันนี้เคยลองแล้ว เก็บผมวางกรงเป็นพันอะ ขาดทุนยับอะ เอ่อ มาซื้อลักที่แม่มดก็เสีย ห้าพัน มาเก็บ อินกรีเดียนไปด้วยเลย ถือว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเราจะขาดทุนก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ระเบิดเลยสักลูก อย่างน้อยก็ต้องได้สักลูกหนึ่งอะ ผมไม่รู้ว่าขายหมดมันจะได้เงินเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวจะไปคิดคำนวณอีกที เราเสียไปประมาณเกือบเกือบสามหมื่น รอ รอดูกัน อ่ะ โอเค เรากดไปอันแรก แล้วก็ลักใช่ไหม นี่ลัก ห้าพัน นี่เราจะมีเวลาสิบนาทีก็ต้องรีบเลย ผมจะใช้หอยนะ วับกับ พอรู้สึกว่าออกเซิร์ฟแล้วมันลักหาย สิบนาทีลุย ตรงนี้ก่อนเลย โอเคเรียบร้อยครับ โห จี เอ็ม มันแอบปรับเรทแน่เลยตอนนั้น จริงมันควรจะได้สักอันอะห้าร้อย อ่าเรามาดูลองขายดูว่าได้อะไร น่าจะสักสองหมื่นต้นๆ จากที่คาดการไว้ ขาดทุนประมาณ หมื่นกว่าๆป่ะ อะไร โอ้ โอ้ my god ก็น่าจะขาดทุนเกือบเกือบสองหมื่นอะ ประมาณนั้น อย่างน้อยผมว่าควรได้ประมาณ สองอันป่ะเพื่อคืนกำไร เพราะก้อนหนึ่งมันน่าจะห้าหกพัน ก็ ถ้า ถ้าทุกคนคิดว่าเคยลองแล้วก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ว่า มันขาดทุนหรือกำไร แต่จากที่ฟังมานะมัน มันสามารถทำกำไรได้ระเบิด แต่คลิปนี้ผมก็ห้าร้อย วี เอส เคสขาดทุน ห้าร้อย เคสขาดทุนไปแล้ว โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ขอเฟก เฟก นี่ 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 ไปละ บุย